怎么了、啊、？Happy birthday! อะไรทายกันอ่ะเอาไปแล้วเอ้ยเป่าไม่ออกคุณเตนยังนึกอยู่เอ้เป่าไม่ออก Happy b i r t h d ย y